สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคสุดสัปดาห์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ยังคงวนเวียนอยู่กับ สามคูณสาม คิดว่าคงจะทำไปเรื่อยๆกับ สามคูณสาม ก่อนนะครับ เอ่อ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ แต่ก็อยากให้ดูเทคนิคสุดสัปดาห์จริงๆ เพราะว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลงลึกถึง เอ่อ ทริคต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็พยายามจะจัดหานะครับที่ผมทำเป็นแล้วก็ทำไม่เป็น ก็หามาให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ดูผมมาตลอดรับรองว่า เวลาของคุณดีแน่นอนนะครับ อ่ะ โอเค ในกรณีนี้ครับ จะเป็นการเก็บตำแหน่งขาวเขียวแดงเนาะ ซึ่งเขาอยู่ตรงนี้เนาะ วิธีการคือต้องเซตตัวนี้มาตรงนี้เนาะ หลายๆคนเนี่ย เพื่อนๆหลายคนทำนี้ครับ ถูกไหมครับ แล้วก็ลงเนาะ เนาะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ เราสามารถทำจากมุมนี้ได้ วิธีการดูนะครับ บนขวาครับ ขึ้นซ้ายลงนะครับ แล้วก็ซ้ายครับ แล้วก็เก็บปกติเห็นไหม เราก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน ดูใหม่อีกรอบนะครับ ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับ อ่า บนขวาขึ้นซ้ายลงนะครับ แล้วก็จับเขาให้แมทช์แล้วก็เก็บปกติ แค่นี้เองง่ายไหมเนาะก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่ทำให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องพลิกลูก แล้วก็การเก็บก็ง่ายขึ้นจากด้านเดียวเนาะที่เหลือก็ทำ โอ แอล ต่อได้ไหมเห็นไหมครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ผมหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อันนี้ผมอยากพูดเฉยๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ